สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ บ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับ บัดนี้มื้อนี้บ่าววันก็ได้แนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับ มื้อนี้ได้ตำกุ้งสะดุ้งครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านัวๆ กันไปเลยนะครับ เอาแบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านครับผม ถึงใจขนาดครับ ซื่นบักกอกครับแบบนี้ครับ ใส่กับแมงกะพรุนจักหน่อยนะครับ แมงกะพรุนเมื่อวานซื้อมากิโลหนึ่งเหลือจักหน่อยก็เลยใส่นำกันเลยครับพี่น้อง แกล้มผักสดครับ เป็นผักกาดกรอบครับผม แล้วก็มีผักชีจีน ผักชีลาว มีเป็นมะระขี้นก มะเขือครับผม ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องให้นะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง พี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามบ่าววันขอขอบคุณหลายๆ ครับผม เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้บ่าววันหลายๆ เด้อครับผม เอา แซ่บๆ กันโลดครับพี่น้อง ป๊าด แซ่บอีหลีครับ มื้อนี้นัวดีขนาดครับ มื้อวานก็คักขนาดนะครับ บ่ายๆ นี่ อดใจบ่ได้ครับ ขนมกินทั้งรางครับ ว่าสิตำใส่บ่ตำใส่หรอกครับ เดี๋ยวมันสิบูด มันเหลือ อุ้ย โดด บักเขือคืนบ้านเฮา บักเขือเปราะครับ คักขนาด แซ่บ หอมสะใจขนาดครับ ผักชีลาว ขมนี่ขนาด กุ้งโตพร้อมงามครับ แซ่บ สุดยอดครับ เอาผักสดเอากันครับ นี่ครับ ตำใส่พริกแห้งกับพริกดิบ แซ่บครับ แก้แสบท้องครับ หวานดีขนาดครับ มีหมู่กินคือสิคักครับ ลุยนำกันนี่ โอ้ย นะพี่น้องนะ ป๊าด ป๊าด จี๊ดจ๊าดจัดจ้านเหลือเกินครับ อื้อหือ บ่ไหวครับพี่น้อง อยู่แล้วครับบัดนี้ ป๊าด ออกหูวือๆ หูวีเลยบัดนี้ครับ ปะ แซ่บขนาดครับผม ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ซื่นบักกอกครับผม ก็แดดๆ ช่วงบ่ายๆ ครับ อื้อหือ คักขนาด เอ้า พี่น้องรับชมแล้วอย่าลืมจัดนะครับ มันจั่งได้แซ่บๆ ครับผม บ่าววันก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ หูวีแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ